ถ้านายกรัฐมนตรีเศรษฐาต้องการให้รัฐบาลของท่าน ถูกโค่นล้มก็ขอให้ มีคนอย่างนายสัตวแพทย์ชัย เยอะๆในรัฐบาล ตั้งแต่ที่ท่านโฆษกรัฐบาลนายสัตวแพทย์ชัยนี่ ท่านได้ประกาศอย่างอหังกามมังกาว่า รัฐบาลเศรษฐาทวีสินคือ รัฐาธิปัตย์ ก็ดีครับ เมื่อโฆษกรัฐบาล ประกาศว่า รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน คือรัฐาธิปัตย์ รัฐาธิปัตย์ก็คือผู้กุมอำนาจสูงสุดในรัฐนั้น ถ้าในทางนิติศาสตร์ก็คือผู้ที่ ใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายคำสั่งคือกฎหมาย ใครก็ต้องปฏิบัติตาม ส่วนในทางรัฐศาสตร์ก็คือผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศนั้น เมื่อโฆษกรัฐบาลยืนยันว่ารัฐบาลเศรษฐาคือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐไทย ในประเทศไทย เป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว ก็ต้องยอมครับ อยากมีอำนาจสูงสุดก็ต้องยอม แต่ผมบอกว่า เอาละ ถ้าอยากจะให้รัฐบาลล้มอย่างเร็วนะ ถ้านายกรัฐมนตรีเศรษฐา ต้องการให้รัฐบาลของท่าน ถูกโค่นล้ม ลงอย่างรวดเร็ว ก็ขอให้ มีคนอย่างนายสัตวแพทย์ชัย เยอะๆในรัฐบาล ผีเจาะปากมาพูด พูดเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ย แกว่งปากหาเท้าแบบนี้ มันมีที่ไหนอะ รัฐบาลเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ องค์รัฐาธิปัตย์มันคืออำนาจสูงสุด อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจสูงสุดซึ่งเป็นของประชาชน ผ่านทาง นิติบัญญัติผ่านทางบริหารผ่านทางตุลาการ นี่คือระบบ Constitution Monarchy ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ หรือที่เราเรียกว่า ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วรัฐบาลมันจะเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ได้ยังไง บ้าแล้วนี่โฆษกรัฐบาลแบบนี้มีเยอะๆครับ มีคนอย่างนี้เยอะๆพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง เป็นองค์รัฐาธิปัตย์เอาละครับอยากเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ก็เป็นไป เพื่อไทยเขาเชื่อว่าเมื่อเขาเป็นองค์รัฐาธิปัตย์แล้ว เป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนี้แล้ว เขาจะจัดการ ยกเลิก คำสั่ง ของคสช.ยกเลิก คำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่เกิดขึ้นตามมาตรา 44 ที่รัฐธรรมนูญเผด็จการเขียนให้ รับรองอำนาจและคำสั่งของหัวหน้าคสช.นี่ มีผลทั้งด้าน นิติบัญญัติ มีผลทั้งด้านการบริหาร มีผลทั้งด้านตุลาการ รัฐธรรมนูญเผด็จการ ปี 2566 เขียนอำนาจประธานโทษปี 2560 เขียนมอบอำนาจให้พลเอกประยุทธ์ตามมาตรา 44 เจตนาในการที่ยกเลิกผมเห็นด้วยครับ แต่ไม่ควรใช้คำแบบนี้เพราะมันไม่ถูกต้อง ควรใช้คำว่ารัฐบาลมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นคำสั่ง ของคสช.คำสั่งของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ ที่เกิดขึ้นตามมาตรา 44 หากไม่เอื้ออำนวยต่อการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาลเศรษฐา รัฐบาลเศรษฐาจะใช้อำนาจ ใช้มติคณะรัฐมนตรี ไปยกเลิก แค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องอาหังกามมังกาสถาปนาตัวเองเป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์หรอกครับเพราะมันไม่ใช่ เอาละครับเขาบอกว่าเขาจะใช้อำนาจในการยกเลิกคำสั่งของคสช.ยกเลิกคำสั่งของนายกรัฐมนตรี กวาดล้างคนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกตั้งไปทำหน้าที่ในคณะกรรมการต่างๆซึ่งมีทั้งหมด 178 ชุด เห็นด้วยครับต้องทำ เห็นด้วยที่จะต้องจัดการ เอาคนของพลเอกประยุทธ์ ที่เกิดจากพลเอกประยุทธ์ ไปอยู่ในคณะทำงานทั้งหมด 178 ชุด ยกเลิกมัน เห็นด้วย นี่ผมเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้นะเพียงแต่ว่าผมตำหนิ โฆษกรัฐบาลนี่ซึ่งใช้คำไม่ถูก ใช้คำที่มันเวอร์ไป แล้วมันจะย้อนกลับมาทำลายตัวเอง ขนาดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าคสช.เป็นรัฐาธิปัตย์ยังถูกประชาชนด่าทั้งประเทศคสช.มาด้วยปืนนะ แล้วเขาก็เป็น องค์รัฐาธิปัตย์ในช่วงเวลาหนึ่ง นั่นคือตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจ จากรัฐบาลและยึดอำนาจจากองค์รัฐาธิปัตย์ก็คือพระมหากษัตริย์ไปเป็นของพลเอกประยุทธ์ ได้อยู่ประมาณสัก 3-4 วันหลังจากนั้นก็ทำเรื่องกราบบังคมทูล ต่อในหลวงในหลวงก็ มีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง พลเอกประยุทธ์ เป็นหัวหน้าคสช.ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ในวันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง พลเอกประยุทธ์ หลังจากเอาปืนไปยึดอำนาจมานะ ก็เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยไม่ใช่รัฐาธิปัตย์ เพราะพลเอกประยุทธ์ได้สถาปนารัฐาธิปัตย์ขึ้นก็คือพระมหากษัตริย์ หลังจากที่ยึดอำนาจจากในหลวง ยึดอำนาจจากรัฐบาล ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 แล้วก็มีอำนาจคนเดียวไปอยู่ประมาณ 3-4 วัน หลังจากนั้นพระเจ้าอยู่หัวก็ ทรง โปรดเกล้าแต่งตั้งเนื่องจากพลเอกประยุทธ์ทำหนังสือกราบบังคมทูลขึ้นไป พลเอกประยุทธ์ก็คืน องค์รัฐาธิปัตย์ กลับคืนให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรง แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.นี่มันอยู่ช่วงอยู่ 2-3 วันนะ ของการเป็นรัฐาธิปัตย์นี่คือความจริงครับ ซึ่งตอนนี้ต้องอธิบายนะ ว่า รัฐบาลไม่ใช่รัฐาธิปัตย์นะท่านโฆษกท่านนายแพทย์สัตว ท่านสัตวแพทย์เหรอ ชัยที่เป็นโฆษกรัฐบาล พูดผิดพูดใหม่นะเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง แต่ก็เห็นด้วย ยกเลิกไอ้คำสั่งคสช.ทั้งหมดยกเลิกคนของคสช.ทั้งหมด นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง รัฐบาลเศรษฐาทวีสินจะปลด คนของพลเอกประยุทธ์ คนของคสช.ปลดคนของพลเอกประยุทธ์ปลดคนของคสช.ที่เป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจทั้งหมด ต้องปลดครับ พวกทหารแก่ทั้งหลายที่ไปเป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจที่ไปเป็นบอร์ด รัฐวิสาหกิจนี่ซึ่งบอร์ด กสทช.ซึ่งผมได้พูดไปแล้วนี่ก็เป็นอดีตทหารเกษียณนะ แล้วตอนนี้ก็รวมหัวกันยก วงโคจรดาวเทียม ที่เป็นสมบัติของประชาชน ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศ ไม่น้อยกว่าปีละแสนล้านเนี่ยครับ แต่เอาไปให้เอกชน3วงโคจรเป็นเงินทั้งสิ้น797ล้านบาท